ทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินออกมานะฮะ มุ่งตรงไปยัง วงเวียนหอนาฬิกา วงเวียนหอนาฬิกาวงเวียนสุรินทร์นะเขาเรียกตรงนี้ แบตมือถือก็จะหมด ขนาดชาร์จมาเต็มมันกินแบตมากเลย โอ้ อุ๊ย โอ้ <laughs> ลื่นแฉะ เมื่อวานนี้กินที่นี่เมื่อคืนนี่ ร้านโพทองนี่นะ เขาบอกว่าเขาเปิดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบแปดก็ห้าสิบปีที่แล้วนะ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดละ นี่ร้านโพทอง มาล่าหอนาฬิกา เนี่ย เมื่อกลางเดือนไปหอนาฬิกานครพนม วันนี้มาหอนาฬิกา ภูเก็ต ตรงนั้นเป็น คาเฟ่ติ่มซำภูเก็ต นี่ครับ ตรงนั้นเป็นโรงแรมเพิร์ลนะฮะข้างๆนั้นเป็น ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งนี้คือโรงแรมนานาชาตินานาชาติแมนชั่น เออ เราจะเดินเข้าไปในหอนาฬิกาไหมวงเวียนสุรินทร์นะสุรินทร์เซอร์เคิล จะเดินเข้าไป ด้านในเพราะว่า เขามีเก้าอี้ให้คนนั่งอยู่ก็แสดงว่า เย็นๆก็มีคนมานั่ง เล่นมาถ่ายรูปนะฮะนะฮะคาเฟ่ติ่มซำภูเก็ต อิ่มแล้วฮะเมื่อกี้กินเกือบไม่หมดให้เยอะมาก เอาละดูดีๆอ่ะ ผมก็จะเดินไปแล้วอ่ะ ไม่รู้พูดอะไร นี่ โอ้โห เอาละครับ เอ ต้องหาที่ชาร์จแบตแล้วอย่างนี้ โอ้ ยังไง ร้อน เออวงเวียนสุรินทร์ สุรินทร์เซอร์เคิล นะครับ เอาให้ดูแค่นี้ก่อนครับพอดี แบตผมจะหมดแล้ว สิบสี่นาฬิกา สี่สิบสามนาทีโหเวลาตรงนะฮะ <laughs> เวลาตรงนะครับไม่ใช่ โชว์เฉยๆนะ เวลาเดินตรงด้วย Push Yacht Marriott โอ้นี่โรงแรมระดับ มีเชนทั่วโลกเลยนะโรงแรม Marriott เอาละครับผมจะต้อง ไปกดตังค์ก่อนนะ นะฮะ เนี่ยที่พักเราอยู่ตรงนั้น เดินไปนี่ประมาณสักร้อยกว่าเมตร นี่โพทองอันนี้เป็นมีเป็นมีร้านมีต้นโพนะมีฮกเกี้ยนนะ นะ